ตัวของอยุธยาเนี่ยถูกออกแบบมาไม่ให้น้ำท่วมอยู่แล้วอะ
น้ำมัน ใช่ครับ
แล้วก็มีพื้นที่รอบๆนอกเกาะเมืองที่เป็นพื้นที่รับน้ำข้างนอกในตัวของพระราชพงศาวดารก็จะเขียนเอาไว้ว่าถ้ามีข้าศึกศัตรูเราก็จะเกี่ยวข้าว
ล้อมรอบ รับน้ำ อ้าว
แล้วก็เอาคนที่อยู่นอกเมืองเข้ามาข้างในเมือง
เข้ามาข้างใน
เมืองเก่าทั้งหลายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีคนอยู่นอกกำแพงด้วยนะคนเหล่านี้ทำการเพาะปลูกเพราะว่าเมืองยุคเก่าเนี่ยจำเป็นที่ต้องมี supply และพื้นที่เพาะปลูกนั้นก็ทำหน้าที่หลากหลายอย่างทั้งเป็นพื้นที่แหล่งอาหารเป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญครับมันเป็นพื้นที่รับน้ำถ้ามีข้าศึกศัตรูวันนั้นเราสู้เขาไม่ได้เนี่ยวิธีการของเราก็คือตั้งมั่นรอให้เข้าหน้าฝนแล้วเข้าหน้าฝนปุ๊บทุ่งรอบๆเนี่ยน้ำก็จะท่วมพอน้ำท่วมปุ๊บมันก็ท่วมขังละแต่ข้างในเมืองเนี่ยน้ำไม่ท่วมนะ
ครับ รอ รอ น้ำหลาก ยังปลอดภัยอยู่
แล้วรอให้ไอ้น้ำเหล่านั้นเจอคนเป็นจำนวนมากที่มารบทัพจับศึกก็มีการขับถ่ายของเสียและอื่นๆอีกมากมายน้ำก็เน่าเสียเกิดโรคระบาดต่างๆก็ต้องยกทัพกลับไปเข้ามาโจมตีเราก็ลำบากเพราะว่าเคลื่อนที่ในน้ำเดินลุยน้ำก็ช้านี่คือวิถีของจังหวัดอยุธยาและเกาะเมือง
น้ำ
แต่วันนี้ผมไม่ได้บอกว่าการใช้ประโยชน์แบบนั้นผิดหรือคนที่ไปอยู่ในพื้นที่นั้นผิดแต่ว่าถ้าเราจะเปลี่ยนจากพื้นที่เดิมที่เคยรับน้ำเราก็ต้องรู้ว่าฉันจะเปลี่ยนจากพื้นที่ที่ป้องกันภัยพิบัติให้กับเมืองมาเป็น
ครับ อา พื้นที่อยู่อาศัยเมือง
เรื่องของพื้นที่พักอาศัยพื้นที่ที่ถูกใช้ประโยชน์แบบที่เจอน้ำท่วมไม่ได้แล้วฉันก็ต้องตอบให้ได้ว่าไอ้พื้นที่ที่หายไปจากการเป็นพื้นที่รับน้ำมันหายไปไหนและมันจะไปอยู่ที่ไหนแทนมันต้องมีที่ให้น้ำไปพูดง่ายๆทั้งไปเพื่อเก็บกักไว้ใช้ในยามหน้าแล้งก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้น้ำที่เกินกว่าที่เราจะเก็บเนี่ยมันต้องมีที่ให้มันไป
อา อืม มีที่ไปอา ครับ
และการไปนั้นต้องไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตทั้งคนในเมืองและในพื้นที่ชนบท
อืม โดด